ก็ขอก
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ในช่อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แน็กสำเพ็งนะครับ วันนี้เราก็จะมา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
กูรู้แล้วมันเป็นตำนานอะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
กูรู้แล้ว <laughs> วันนี้นะครับ เราก็จะมา เติมเกมยังไงให้คุ้ม เราเติมไปปุ๊บ เราได้คุ้มยังไง มาดูครับ การจะเติมเกมนะครับ สำหรับเกม Free Fire นะสำหรับตัวพี่นะ พี่จะเติมเวลาแบบมันมีกิจกรรมแบบเขาเรียกอะไรนะ เติมครบแล้วได้ของแบบนี้ เติมครบแล้วได้ของแบบนั้น อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ มันได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นแบบ คือพี่อะอยากได้ VSS สีชมพูให้มันเข้ากับชุดไง เข้าใจป่ะน้องๆ แล้วทีเนี้ย คือเติมแล้วอะมันต้องเติมทิ้งทีมต้องเติมให้คุ้มถูกปะ ถ้าเติมยังไงได้คุ้ม มาดูกัน นี่นะเติมแล้วได้เสื้อตัวนี้มา เห็นไหม ได้ถอดกล้ามพร้อมกับรอยสักรูปอะไรเนี่ย ไส้เดือนเหรอ อ๋อหัวกะโหลก รูปหัวกะโหลกแมวนะครับ เดี๋ยว ครับ แล้วก็ทีนี้เราจะ มาสุ่มนะครับ ชิ้นแรกของพี่นะครับ พี่ก็จะเป็น VS เลยครับ ที่พี่หมายปองครับ และชิ้นที่2ก็คือนี่ครับ ปืนเนี่ยนะครับ ไอ้ปืนชาร์จนะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ปืนเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่เรียกกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าต้องเหมาหมดตู้หรือไม่เหมานะครับ 9เพชรครั้งแรกไป เฮ้ย เปิดเลย นี่ เอา99เพชรครับ ต่อไป วันนี้เราจะหมดสักกี่เพชรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เฮ้ย เลือกอันนี้นะ แล้วมันก็จะหมุนปุ๊บ ตกอันนี้พอดี คอยดูทุกคน 299 299 โอเคทุกคน เอาไปต่อ โอ้โห ผมว่าต้องเหมาแน่ทุกคน เหมาตู้ น่านไง โอเคครับ อันนี้เรา สวมใส่ได้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดประมาณ 1,800 กว่าเพชรนะครับ โดยประมาณนะ เหลือ 300 กว่าเพชรทำอะไรได้มั้งเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปอัพ skin ปืนกันดีกว่าทุกคน เข้าที่ร้านค้ากล่อง เอาเป็น ก็ต้อง XM8 แล้วแหละเอ้ยนี่มันสกานี่หว่า AK มังกร งู XM8 ไม่มีเหรอเนี่ย เอ้า อ๋อนี่ไง XM8 300 เอ้ยไม่เอา เอาไว้ไปซื้ออาวุธดีกว่าตอนนี้ที่พี่อยากได้ปืนอีกปืนหนึ่งก็เป็นปืนชาร์จไม่เอาอยากได้เนี่ย ก็เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนี่จะไปซื้อกอซ่ากันนะครับนึกชื่อออกแล้วนะ กอซ่านะครับ ต้องเป็น skin นี้ 100% นะ โอ้มลึกกึยมลึกกึยมลึกกึยโอมเพียง จัดไปเลยยังไม่ได้ส่วนลด ลืมไปเพชรมันอยู่300ว่าซ่าน เฮ้ยไม่พอแล้ว ทุกคนโอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละเราต้องไป ต้องดูปืนแล้วก่อนนะ ไปดูปืนนี้ดีกว่า โอ้ก็ใกล้แล้วนะทุกคน เราก็เกือบ ใกล้ได้ปลาฉลามงับแล้วนะ โอ้นี่ไกลงั้นเราไปซื้อของ สกาดีกว่านะครับทุกคน กล่อง ปาบเฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่งดิ โอ้โหคุ้มป่ะวะเนี่ย โอ้โหเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เสียใจนะ เฮ้ยเราใกล้ถึงความฝันแล้วนะครับ ใกล้เลื่อนได้แล้วขาดอีก226หรือ26ชิ้นนะ ปล่อยไว้อย่างนั้นครับ เรามาดูดีกว่าว่าเราได้ปืนอะไรมามั่ง เอานี้ดีกว่า เชดในสุดเราก็ได้มานะครับ skin ปืนที่เราอยากได้ แล้วก็ มี skin อะไรที่อยากได้อีกไหมเนี่ยก็คงน่าจะเป็นกอซ่านะครับ ที่เหลือก็ คงไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วอันนี้ก็ไม่อยากได้นะเพราะไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นนะพวกปืนพวกนี้ แต่เนี่ยเล่นอยู่เป็นบางทีนะ ทอมสันคิดคู่ ลูกซองนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ก็คงไม่อยากได้แน่นอน ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้แล้วไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ เหลืออยู่ 22 เราก็จะมาล้างผ่านกันดีกว่า มันไม่มีให้ซื้อแล้วอะ22 เพชรเอาไปทำอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ไงซื้อได้อยู่ ซื้อเซรั่ม2อัน ก็หมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ